สวัสดีครับ ผมนิกจากช่อง Water Stay นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา noob ทั้งหมดใน map ของผมกันนะครับ เป็น noob ทั้งหมดในโซน forest นะครับ ซึ่งก็นะครับก่อนแรกเราเข้ามานี่ครับ เราต้องรอนะครับ โอเคแล้วก็หล่นลงนะครับ noob ตัวแรกก็อยู่นี่นะครับ นี่ครับ noob ตัวต่อไปนะครับ ตัวไป wood noob ก็อยู่หลังต้นไม้นะครับ ต่อไปก็ grass noob นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวต่อไปคือ fish noob นะครับ ก็ตามผมมานะครับ มันจะอยู่ด้านหลังป้ายนี้นะครับ นี่ครับ fish noob ต่อไปคือ tree noob นะครับจะอยู่ในต้นไม้ แล้วก็ต่อไป monkey noob เขาบอกว่าเราต้องหากิ่งไม้สามอันนะครับ เราก็หากิ่งไม้สามอันนะครับ อันที่หนึ่ง ต่อไปตรงนี้จะมีกิ่งไม้อันที่สอง แล้วตรงนี้ก็จะมีกิ่งไม้อันที่สามอีก แล้วพอเราเก็บครับ มันก็จะมีบันไดครับ เราก็จะขึ้นไปเอาลิงได้เลยนะครับ มันคือ monkey noob นะครับ ต่อไปครับตัวสุดท้ายนะครับ ให้เราเข้าไปในหินนะครับ แล้วก็เจอกับ obby นะครับ แล้วก็กระโดดเลยนะครับ จากนั้นเราจะได้นะครับ rock noob boss และนี่คือ noob ทั้งหมดในโซน forest นะครับ บ๊ายบาย